เคียงบ่าเคียงไหล
พอเรานึกถึงภาพในวัยเด็กของเราเนี่ย
อือฮึ
ความรู้สึกมันเป็นยังไง
ความรู้สึก มัน มันเหมือนเป็นอดีตที่ที่ ที่เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเหมือนเหมือนฝันนะครับ ผมเป็นเด็กพะเยาครับส่วนใหญ่เด็กต่างจังหวัดมันก็ยังไม่ต่างกันมากก็คือตอนเช้าตื่นมาก็ ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงาน หลายอย่างครับอย่างพ่อผมเนี่ย คือเป็น เป็นประมงน้ำจืดก็คือจะไปหาปลาไปดักข่ายไว้ตอนเย็นๆน่ะตอนเช้าพ่อก็ไปกู้ข่ายแล้วก็มาเราก็มาแกะปลาออกจาก ข่ายกันแล้วก็ไปทำกับข้าวนึ่งข้าวทำน้ำพริกเตรียมไว้ให้ พ่อแม่อะไรพวกนี้ครับแล้วก็รีบแต่งตัวตอนเช้าแล้วก็ไปโรงเรียนครับ ตั้งแต่เด็กเลยนี่คือเริ่มจากอาการของสายตาสั้นก่อนตอนอายุสิบเก้าถึงยี่สิบเนี่ย มันเจอเรื่องของประสาทตาเสื่อมกลางปีสี่สองประมาณเนี้ยผมมาตรวจที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วหมอก็บอกว่า ช่วยไม่ได้แล้ว เตรียมพร้อมแรกเลยคือทำใจก่อน ก็เตรียมพร้อมเรื่องทำใจแต่ส่วนอื่นๆน่ะมืดแปดด้านเนี่ยครับไม่รู้คิดไม่ออกเลย
เราทำไงกับความรู้สึกตรงนั้น
ปรึกษาผู้ใหญ่ครับผมกลับไปที่เชียงใหม่ คุยกับพี่ที่เป็นฝ่ายธุรการชื่อพี่อิ๋วคุยกับแกแกก็บอกมันก็ต้องทำใจนะ มีอะไรก็ฝึกฝึกไปแล้วกันฝึกให้มันคล่อง เตรียมรับสถานการณ์ว่าเราจะมองไม่เห็นวันใดวันหนึ่ง
จากชีวิตของเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย ชีวิตน่าจะดำเนินไปได้ด้วยดี แต่แล้ววันหนึ่ง ชีวิตของมิตร์มงคลแก้วก๋า เปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม เมื่อในตาของเขากำลังจะมืดบอดลง
วันที่มองไม่เห็นเลยคือ จำได้ว่าตื่นเช้ามา แล้ว ถามเพื่อนว่าเฮ้ยทำไมไม่เปิดไฟวะ เพื่อนบอกว่าเฮ้ยกูเปิดแล้วนะ แล้วผมก็เดินออกไปที่หน้าบ้าน แหงนดูท้องฟ้าดู อาทิตย์ขึ้น ไม่เห็นแล้ว ถามว่าวันนั้นรู้สึกยังไง ผมไม่พูดกับใครเลยทั้งวันเลยนะ เงียบไม่พูดเป็นวันที่ไม่อยากให้มาถึงจริงๆ
เมื่อวันนั้นมาถึง ถึงแม้จะเลวร้ายในความรู้สึกเพียงใด สิ่งที่ทำได้คือการยอมรับและทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ในบางครั้งจะรู้สึกท้อ โดดเดี่ยว หรือเหนื่อยหน่ายกับชีวิตเพียงไร แต่ชีวิตใช่จะไร้ซึ่งหนทางที่จะก้าวไป
ค่อนข้างจะรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับชีวิตจนวันหนึ่งแม่บอกว่าถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านนะลูก อันนี้เลยจุดแรกเลย ไม่ไหวก็กลับบ้านนะลูก เราก็นั่งนึก นึกเลยนะครับว่า ถ้ากลับบ้านแล้ว ถ้าเกิด พ่อแม่ไม่อยู่แล้วเราจะพึ่งใคร แล้วเราจะพึ่งใครล่ะ แล้วผมก็เลย เลยฮึดมาอีกครั้งหนึ่ง เริ่มตั้งต้นจากศูนย์ใหม่ก็คือเริ่มหัดเดินออกนอกปากซอยขึ้นรถเมล์ทำอะไรกินก็ทำกินเอง หุงข้าวเองเฮ้ยเราก็ทำเหมือนคนทั่วไปได้นี่หว่าตอนผมบอดสนิทใหม่ๆแล้วตอนฮึดขึ้นมาสู้เนี่ยมันมีทางเลือกผมเลือก สามทาง ยืมทุนเพื่อนขายลอตเตอรี่หรือไม่ก็ไปเล่นตีข้างถนนกับเพื่อนหรือนวดล่ะ
ทำไมถึงเลือกนวด
ทำไมถึงเลือกนวด มันเห็นคุณค่าในตัวเองเยอะขึ้น ทำให้เรา สัมผัสใกล้ชิดความรู้สึกของคนในหลายๆระดับ
วันนี้มิตร์มงคล แก้วก๋า เลือกหนทางที่จะให้ชีวิตของเขาดำเนินต่อไปได้อย่างมีศักดิ์ศรี เท่าเทียมกับคนทั่วไป แม้จุดมุ่งหมายของชีวิตจะเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่อุปสรรคของผู้มีจิตใจเข้มแข็งเช่นมิตร์มงคล
ช่วงที่เราคิดไปถึงวัยเด็กที่เรามีความสุขสนุกสนานกับเพื่อนฝูงที่เรามองเห็นเนี่ย เราจะรู้สึกว่า มันมีความสุขมันเหมือนฝันนะพี่ เหมือนฝันว่าเอ้ย อันนั้นเราเคยอยู่เลย เพื่อนในกลุ่มเก่าๆมันคิดว่าเขาจะยอมรับเราได้หรือเปล่า เขาคิดว่าเฮ้ยเพื่อนกูมองไม่เห็นแล้วเป็นภาระกูแน่เลยอะไรพวกเนี้ย ผมจึงไม่ยังไม่ไปหาเพื่อน เก่า
แล้วตอนนี้พร้อมยัง
ๆผมพร้อมนานแล้วครับแล้วก็ไปหามาแล้วด้วยแล้วก็
เป็นอย่างที่เราคิดไหมครับ
ไม่ครับ เขาต้อนรับขับสู้ดีมากเหมือนเหมือนผมเหมือนผมไม่ใช่คนมองไม่เห็นนะ
แสดงว่าความฝันในวัยเด็กเราก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่ครับ เหมือนเรากลับว่าเออความฝันในในวัยเด็กเราไม่ใช่ฝันอีกต่อไปนะเพื่อนเพื่อนเราก็ยังมีอยู่ทุกคนเขาไม่ไม่เคยคิดว่าผมตามองไม่เห็น เขาไม่เคยคิดว่าผมเป็นภาระไม่มีความแตกต่างครับ
แสดงว่าความแตกต่างที่เราที่เราคิดว่ามันมีมันอยู่ที่ไหน
คือเราคิดไปเอง
แกจะให้ให้ให้ข้อคิดที่ดีอ่ะเป็นคนสู้ชีวิตดี เขาไม่ท้อเลย ถึงตาเขาบอดแต่ใจเขาไม่บอดเลยคนคนนี้
แล้วกำลังใจเอามาจากไหน
จากคนรอบข้างครับทั้งจากคนที่เรารู้จักและไม่รู้จักสำหรับคนที่ ไม่รู้จัก บางทีเราเดินทางคนเดียวเขาก็ยังให้กำลังใจว่าเออเนาะมองไม่เห็นแล้วนะยังเดินทางได้อีกยังไปโน่นนี่นั่นได้ เก่งเนาะนี่คือการที่เราได้กำลังใจโดยคำพูดจากคนที่เราไม่รู้จัก
กำลังใจจากคนรอบข้างจะไร้ค่าลงทันที หากมิตร์มงคลไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งที่จะสู้ต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้น ถึงแม้ตาจะบอด แต่หากใจไม่บอดแล้ว ก็ย่อมมองเห็นหนทางแห่งแสงสว่าง
ชีวิตที่เรามองเห็นเนี่ยเรามีทางเลือกเยอะกว่าแต่พอเรามองไม่เห็นเนี่ยทางเลือกเราตัดลงเหลือไม่กี่ทาง
แต่ยังมีไหมครับ
ยังมี จุดมุ่งหมายของชีวิตต้องเปลี่ยน มันเคยหายช่วงที่เราท้อ แต่หลังจากที่เราท้อแล้วเราเราฮึดมาแล้วเนี่ย เราต้องเปลี่ยนจุดมุ่งหมายของชีวิต จงมีกำลังใจว่า ดูคนอื่นไว้เถอะดูคนที่เขาเป็นมากกว่าเรา เขายังอยู่ได้ เราเป็นแค่นี้ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น อย่าท้อครับ เราเปลี่ยนเข็มทิศ ในเรื่องการใช้ชีวิตได้แต่ อย่าคิด เปลี่ยนชีวิตจากความเป็นเป็นความตายเลยดีกว่า ถามว่าผมอยู่ได้ยังไงผมอยู่ได้เพราะคำว่า พึ่งตัวเอง แล้วก็ ให้เป็นภาระกับ ครอบครัวหรือสังคมน้อยที่สุด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับหากเรากล้าที่จะยอมรับตนเอง คนอื่นก็พร้อมที่จะยอมรับเรา และเมื่อเรายอมรับตัวเองได้จริง อุปสรรคและหนทางที่มืดมิด ก็ย่อมสว่างและมีหนทางเสมอเช่นเดียวกับเรื่องราวของคนต้นกล้าในวันนี้ มิตร์มงคลแก้วก๋า